สวัสดีครับ นี่ครับ ออกแล้วครับ 225 75 14นะครับ Bridgestone R624 นะครับนี่ครับออกอีกแล้วนะครับออกแล้วนะครับ Michelin XCD ไม่มีจัดไหมครับ Bridgestone ครับ นี่ครับ R624 นะครับลม125นะครับแบก4ตันนะครับตัวนี้นะครับ นี่ไปเลย จัดรอๆไปเลยนะครับ สวยๆล่องลึกๆเลยนะครับล่องลึกๆเลยนะครับ นะครับเปลี่ยนใหม่จัดอันนี้ครบแล้ว00แล้ว นี่ครับยางล้อหน้าครับอันนี้เป็นล้อหน้านะครับล้อหน้าจัดด้วยยาง OTANI นะครับ215 55 17นะครับตัวนี้นะครับใส่ถ่วงเรียบร้อยนะครับลูกค้าเอาล้อมานะครับตัวนี้ นี่ครับ ล้อหลังรัดด้วยยาง225 75 14นะครับ Bridgestone นะครับนี่ครับ Bridgestone R624 นะครับตัวนี้ นี่ครับยางขาดนะครับจัดไปเลยนะครับนี่ครับจัดไปแล้วนะครับจัดไปแล้วนี่ครับรัด Bridgestone ไปแล้วนะครับ225 75 14ครับ Bridgestone นะครับตอนนี้เดี๋ยว ลมเราไม่จำเป็นต้องเติมแข็งมากนะครับตอนนี้ครับน่าจะประมาณ120ก็โอเคครับ120 125ก็พอครับเพราะว่าแก้มมันแข็งแก้มช่วงนี้แข็งไปแล้วครับไม่เหมือนมิชลินนะครับ เติมเบาๆก็พอนะครับ นี่ครับผม หล่อๆเลยออกอีกแล้วนะครับ Bridgestone นะครับ Bridgestone R624 นะครับตัวนี้ครับ นะครับ เมื่อกี้สั่งมาเพิ่มนะครับเมื่อกี้สั่งมาเพิ่มอีก40เส้นนะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับตอนนี้มาใส่กันหลายคันแล้วไม่ได้ จังหวะที่ผมเอามาลงตอนนั้นสั่งไป4เส้นแล้วก็ตามมาอีกนะครับอีก40เส้นนะครับจะหมดแล้วนะครับ ท่านใดจะใส่รีบเข้ามาเลยนะครับ Bridgestone นะครับ Bridgestone Duravit นะครับ R624 นะครับ7ขนาดไซส์ยาง7 225 75 14นะครับตอนนี้225 75 14เดี๋ยวครับ Duravit นะครับ เส้นละ 3,000 หน่อยๆนะครับชิวๆครับราคาสบายๆครับใส่ได้นะครับนี่ครับออกอีกแล้วนะครับใครจะใส่มาเลยครับใครจะใส่มาเลยนะครับ225 75 14นะครับ Bridgestone นะครับ ลมเติมน้อยได้นะครับไม่ต้องเติมเท่ากับมิชลินนะครับไม่เติมเท่ากันนะครับเติมน้อยกว่าครับเพราะ Bridgestone แก้มแข็งอยู่แล้วนะครับ มิชลินแก้มนิ่มนะครับแล้วเติมให้มันเยอะหน่อยนะครับ ใส่กันไปครับตามยุคตามเศรษฐกิจนะครับ ของมิชลินขาดนะครับ ไม่ส่งของมาเราก็ไม่ขายนะครับวันนี้เราไม่ขายขาย Bridgestone ไปก่อนครับวันนี้40เส้นมา จัดไปเลยเอาให้หมดไปเลยวันนี้นะครับ วันนี้จะจัดให้หมดภายใน40เส้นนะครับวันนี้จัดยาวๆไปเลย อันนี้เหลืออีกประมาณสัก น่าจะประมาณ12-13เส้นนะครับตอนนี้ครับ พอดีผมไม่ได้ ไม่ได้ลงเมื่อกี้ลูกค้าเยอะ ก็เลยไม่ได้อัพไม่มีเวลาไลฟ์นะครับวันนี้เริ่มบางๆแล้วก็เริ่มไลฟ์ได้นะครับคันนี้จัด4เส้นนะครับลูกค้ามาจากอ่างทองนะครับคันนี้ลูกค้ามาจากอ่างทองจัดเลย4เส้นนะครับ รัดด้วยยาง21ล้อหน้ารัดด้วยยาง21 55 17นะครับ OTANI นะครับลูกค้าเอาล้อมาเองครับ วัยรุ่นยุค90เข้าใจนะครับลายนี้นะครับ นี่ครับ มองก็รู้แล้วครับยุค90นะครับเหนียวจริงครับตัวนี้ monoblock นะครับ แกะจากของแท้นะครับตัวนี้ นี่ครับผม ใส่ไปเรียบร้อยครับรอๆกันเลยนะครับกับ ดูรวิทย์นะครับ R624 นะครับ นี่ครับ Bridgestone 225 75 14นะครับนี่ครับ225 75 14ครับนี่ครับผม เด็ดๆครับเด็ดๆจัดกันไปเลยครับไม่ต้องง้อครับ มีอะไรเราก็ขายกันไปนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเจอครับพรุ่งนี้ผมสั่งตั้งเบิก Bridgestone ไปนะครับ เบิก Bridgestone ไป100นะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ มาราคากระชากหัวใจแน่นอนครับมาเลยนะครับ คันนี้ก็แบกอยู่ประมาณ4ตันหน่อยๆนะครับคันนี้ลูกค้า หล่น นี่ครับบรรยากาศร้อนๆกันเลยนะครับ ร้อนเหมือนเดิมครับล้อตะเก่งร้อนเหมือนเดิมยังไม่มีตังค์ทำหลังคานะครับ รอผู้ใหญ่ใจดีให้ทำหลังคาให้นะครับอันนี้ร้อนๆกันไปก่อน มีตะปูด้วยนะครับเมื่อกี้มีตะปูไปด้วยนะครับ รอกันเลยนะครับ รอจัดนะครับตัวนี้ครับยุค90ครับรอครับรอจัดเลยนะครับ วันนี้จัด Bridgestone Duravit 225 75 14ออกอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับดูเรา Bridgestone นะครับ624นะครับ R624 นะออกอีกแล้วนะครับ ครับผมฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับล้อตะเก่งธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับที่ 081919 นะครับ1976นะครับ สวัสดีครับ